โอ้ อินทอกได้อะไรมาเต็มเลยน่ะ อืมโอ้ Happy birthday to you ว้าว Happy birthday to you เพิ่นว่า อืมหมู่ให้มาบ่ลูก
วันนี้ที่ออรินีชิปหรือว่าที่ฝากเลี้ยงเด็กนะคะ จัดวันเกิดล่วงหน้าให้จ้า แล้วก็เพื่อนให้ของขวัญมาเยอะเลย
เออว้าว มาไหนโยยูกิ โอ้ ของขวัญเต็มกระเป๋าพี่น้องเอ้ยคุณเอาหมู่ให้มา <laughs> 생일 축하해
พอมาฮอดก็ฟ้าวเอิ้นแม่จ้าบอกให้แม่มาเบิ่งของขวัญในถุงจ้าตื่นเต้นคักขนาดจ้าของขวัญได้มาหลายอีหลีจ้ามื้อนี้เด็กน้อยทั้งหมดมีสิบกว่าคนนะคะได้มาทุกคนจ้าครูเพิ่นใส่ถุงมัดมาให้อย่างดีจ้า
응. 와, 뭐야? 오, 뭐? 뭐야? 응? 와.
ปีนี้อาจจะเป็นปีแรกก็ว่าได้นะคะ ถ้าไม่นับทนซันจีนะคะ ที่จัดขึ้นตอนขวบหนึ่งนะคะ อันนี้เด็กสองขวบจ้า เพิ่นก็สิตื่นเต้นจักหน่อยกับการได้ของขวัญจ้าก็สิเป็นขี้โม้จักหน่อยจ้าเว้าดูจักหน่อยญ้อนความว่าตื่นเต้นเห็นของขวัญที่อยู่ในกล่องจ้าแกะอันใดก็ว้าวว้าวจ้า
와우, 이빵. 봐봐. 이빵 까까요. 이빵 까까. 그래. 오, 세트 이빵 까까 세트.
엄마,
음.
엄마.
네 เหมือนที่อินท็อกเลยนี่ เหมือนของอินท็อกเลยนี่เห็นไหมนี่ สีเทียน อ่า สีเทียน
เอ็นดูของขวัญแต่ละอย่างที่คนเกาหลีเพิ่นเตรียมมาให้กันจ้า ส่วนของอินท็อกให้เพื่อนก็จะเป็นขนมจ้า
와우, 친구, 귀여워. <laughs> 와우. 응? 오, 귀여워. 응? 토끼. 토끼야. 토끼. 응, 오, 구나, 구나. 오, 때문에 큰 토끼. 오, 와우, 로찬. 음, 오, 선물 많아요. 이거, 이거 뭐야? 이거 뭐? 이거 뭐? 이거 뭐야? 와우, 총이요. 빵빵빵빵. 응? 이거ใส่น้ำเดี๋ยวสีน้ำสีน้ำ빵빵빵빵빵 이거 봐. นี่이거 뭐야? 에 와우 เป็นสมุดโน้ตเหรอ สมุดโน้ตอืม
การจัดงานวันเกิดที่โรงเรียนนะคะ เราก็จะเตรียมของขวัญไปให้เพื่อนด้วยนะคะ มีเพื่อนกี่คนนะคะ วันเกิดอินท็อกแม่ก็ต้องเตรียมของขวัญไปแจกเพื่อนด้วยนะคะทำกันตะมุตะมิแบบนี้จ้า
เขาก็จะ
เพื่อนก็จะเตรียมมาให้เราจ้า
와, 오, 차도 있잖아. 차도 있잖아. 오, 귀여워. 음.
อืม ว้าว 귀여워 귀여워 นี่ก็จะเป็นคำศัพท์รถเนาะ ว้าว แล้วก็จะเป็นสมุดปั๊ม ว้าวโปโรโรโปโรโร อันนี้จะเป็นคิม อืมอืมอืม
งานวันเกิดเกาหลีนะคะ ที่จัดขึ้นที่โรงเรียนก็จะประมาณนี้จ้า ของขวัญก็ประมาณนี้ อันยอง